แม็คโครเล็กจมครับ นี่
มีเช้าจมกว่านี้อีก
ครับ
วัดคือพระพุทธเจ้าผมน่ะที่เนี่ย
เดี๋ยวมารอดูการเก็บกู้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาดูเหตุการณ์ แมคโครเล็กจมครับ นี่ รถคันที่ผมถ่ายปีที่แล้วนะที่ลงถนนรถเป็นรถพยาบาลหมู่บ้านผมเองนะหมู่บ้านอ๊อดดั้มซิ่งครับ นี่เอาเจ้ามาร์คทูมาเก็บกู้แล้วแท็กรูดดีครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆ แท็กรูดดี
แต่มั่วรู้คุณบายเนี่ยเคยยศ
โอ้ <laughs> เออ
นี่มันเช้าจมกว่านี้อีก
ครับ
เช้าอยู่นู่น
ตอนนี้มันเริ่มอาการดีขึ้น
ครับ
เหมือนจะเห็นล้อแท็กมัน
ขยับขึ้นมาบ้างเนาะ
นะ
เมื่อวานนะมันแต่มีรถใหญ่อย่างงี้มาจบแล้ว
ครับ
ไม่รู้มันเอาใครเนี่ยโมโหยังทะเลาะกันเมื่อวานทะเลาะ
แล้วก็ทำที่ละอย่าง คนเพิ่งมาเมื่อกี้ก็มาอีกโดนอีก
<laughs> มาร์คทูเนาะ มาร์คทูลอยป่ะครับคันนี้
มาตู
เป็นตัวลอยหรือตัว
รอยยี่
อ๋อลอยยี่เลย
พง
อ๋อผู้ใหญ่อีกแล้ว
จะได้ ผมรุ่นนี้เครื่องเกียร์เนาะ
เครื่องเจียวตึบแต่พลักเครื่องมัน
นี่ วัดคือพระบิดาไปมุนักคิวเนี่ย60
อืม
เรื่องโนเจียลังแต่ไปแท็กแรกบดเนี่ยมันเด้งดะ
เออ
นั่นโหนี่ปรวนี่หมู บอบ แต่เอ็มมานม คือเรื่องไอ้พาน้ำซอสเด็กโลกา
เออ
อีกาใช่มัดบ่อ้อยเจริญเตอร์พงครูตงครูโตยมาทาเด็กรู้ โอ้อ้อยพยายเต้า
อาบกา
ตั้งพงกนันพงอ้อยนั่นนะ
พี่ชั่วโมงเนี่ย มาชั่วโมงพี่ชั่วโมงกันเลย
อืม
ดูต้อยกัน อู้รถต้มเอ็งส่งมาเปื้อนเขา
โอ้บอกครูโตยละเอียดเนาะ
ตัวเป็นใบโรยอ่ะเป็นใบโรยเธอตัวอายุรถโตเฮ้ยอ่ะตอนเอ็งยัยน้ำโอนกี้ ตกลงข้างนี่เอ็งทำมาเปื้อนพอตอนล็อกดูต้อยอายุรถจอเธอเฮ้ยเป็นใบโรยอ่ะ
มาชั่วโมงไม่รู้
คือการมาชั่วโมงกลาจะเนาะ
ไอ้เพิ่มไม่ว่านะครับไอ้มาเพิ่มงานทีหลังอีกชี้เอาตรงนั้นเอาตรงนี้
ทำจนบ่ายโมงเลยนะ
<laughs> นั่นแหละไม่เหลือครับ แบบเนี้ยไม่เหลือมีทุกเจ้าเลย
เจ้า
ชี้ไปทั่วเลยทีนี้
รับของตานั่นตาสวน
แต่ก็ชัวร์หรือชัวร์
ตาสวง
ลุง
เปิดน้ำเนาะ นี่ครับ
ถ้าเอาความเล่นๆก็ลงไปเถอะแต่นี่ความจริงไม่น่าลง เสียหายเลยนี่
เสียหายเลย
ดีว่าท่อหายใจมันอยู่ทางนี้เนาะ
ดีมันอยู่ทางนี้นะ
ครับอยู่ทางนี้
ดีไม่ง่ายท้องลุยเข้าไปเลยนะ หมุนไม่ทันนะ ไอ้ ดินลมนะว่ามันบอกไม่บอกเราก่อนนะเราต้องจิ้มดูเรื่อยๆไอ้ดินลม
ดินเลน ข้างล่างเป็นสมองเขาเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ตา
เพราะว่าไอ้ตอนเราวิ่งไปนะมันเหมือนแข็งเลย
ครับ
แต่ไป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 มันลงเลยวูบ เรียบร้อย
ไปวิ่งกันทางไหนครับวันนี้
วิ่งนินอยู่ตรงนี้เลยครับข้างชลประทาน
อ๋อ
แต่พอดีผู้ใหญ่ให้มาช่วยก่อนนี่ถ้ามาเมื่อคืนก็ไม่ได้เรื่องแล้ว
ครับ
กลางคืนเนาะมองไม่เห็นเนาะ
ทำอะไรไม่ได้หรอก
สว่างหูสว่างตาเนาะ ค่อยมา
ที่ ได้รถมาเที่ยวล่าสังไง
โจรราคาบิดง่ายเนาะ ยังไงก็ทิวเลยก็ประมาณว่าบ่เองได้โนบิดเองก็ไว้ราคาบ้านโท
แต่ยายอย่างนี้แหละพอมีงาน งานหนึ่งมันก็พอเห็นน้ำเห็นเนื้ออยู่
นี่
ครับ
นู่นหมดเครื่องไป200,000แล้วน่ะ
ลุงล้านไม่เห็นมาครับทุกวันนี้แกอยู่ไหนอยู่บุญศิริอยู่นี่บ่อยู่ปั๊มนี่บ่
ตลาด
นั่นแหละ
ครับอยู่ปั๊มปตทเรานี่บ่
สุรินี่แหละ
เออ ผมไปวิ่งกับแกก่อนอยู่ข้างโรงพยาบาลเอกชนอุ้ย
ก็แก๊ก
จมระนาวเลย
คนในก็แก๊กยังวะ
ไหนครับ
ตลาด
ตลาด มาร์คทูมาร์คทูนี่ใช้ดีเด้มาร์คทูนี่
มีแต่คนบอกว่ามันทน
ทนไม่จุกจิกเนาะระบบไฟฟ้ามันไม่เยอะ
ไม่มีเลยเลย
ครับ คันเร่งมือเลยเนาะ อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับแท็กหลุดอ๋อหย่อนอยู่
เองอัดเลยไม่ต้องหมุนก็มันตึงก่อนว่าค่อยหมุน
มาร์คทูวิสาด <laughs> เครื่องร้อนในเช้า <laughs> เครื่องร้อนตลอดไหมครับ
ตอนเย็นเมื่อเย็นนี่โดนไปเยอะไงเจ้าของบ้านก็ให้
อ๋อ
เลยหนักนิดนึงนะ
ครับ สงกรานต์เหรอ
การลงมันเขาเจอเจ้าของสปอร์ตเนี่ยกินทั้งวันเลย
ครับ
ซื้อบาร้านถึงไหม
แต่บอกอีบ
นะ
อีบ
อีบนะ
อีบอย่าเรียบ
อ๋อ
เจ้าของสปอร์ต
ครับ
200
เหมาเลยใช่ไหม
ลดให้เขา1,200
ครับ
เขาไม่ลดเขาเพิ่มเป็น13,000ให้
อัดฉีดต่ออีก
ฉีดต่ออีกนะ คือ โอ้แน่นอน
อย่างนี้ต้อง แบบนี้ต้องเสนอโครงการเยอะๆ
<laughs> โอ้สปอร์ตจริงเลยเจ้านี้แน่นอนแน่นอน
<laughs> ร่วมวางแผนเสนอโครงการเยอะๆตรงนั้นตรงนี้
คนตังเยอะเนาะ
เออ
ไอเราลดให้แล้วนะให้เหลือ10,000ผมเอาแค่10,000
เออ
ลดให้1,200บอก เขาบอกมันไม่ต้องให้13,000เลยว่ะโอ้แน่นอน แน่นอนไหม
หาดีครับ
หายากนะ
หายากหายาก
หายาก
การแบบนี้
เอา พวกเราเอาเชือกไปมัดดีกว่า
มันไม่ถึงท่อวะน้ำมัน
ไม่เซ็นเซอร์มันนั่นอ่ะ
มาเลย
เซ็นเซอร์
เวลา
อ๋อ
มันเอียงรถมากๆ
มันเอียงไง
ครับ
มันจะตัดเหมือนไอ้คันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ถึงเวลาปุ๊บไอ้ตัวปั๊มมันตัดเลยเอียงแรงอ่ะ
ตัด เซฟไฮดรอลิกเซฟปั๊มน้ำมันไม่
ไม่มีตัวนั้นเหรอ
ไอ
ตึงมากก็ไม่นั่นนะ
ตึงมากสิ้น
มันต้องตึงเสร็จแล้วไม่ใช้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยอัดต่อใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
สิ้นกรูปแตก
ต้องยกสูงแรงเด้อ
เดี๋ยวมารอดูการเก็บกู้ครับ จะช่วยเจ้า ตัวเล็กคูโบต้าเรานะ
ไอ้บอยปันยกปันนะ
ปันครับ คันนี้เป็น โกวิโก้ครับ SK 120 เลยนะ รุ่น 2 ครับ
ไอ้ตรงโคนเนี่ย โคนกระบอกเลยอ่ะข้างบนอ่ะ
โอเคปั๊ม K3V ครับคันนี้นะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ เชือกสีตันผมจะขาด
เดี๋ยวจะดึงขึ้นนะ ใช้สเตย์ดึงครับ
ไม่เข้ามัดโคนกระบอกเลยนะ
ล่างอ่ะล่างเลยก็ได้เนี่ย
คล้องเลยคล้องเลย
ได้เฮ้ย คล้องเลย
คล้องเลย นั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ไม่คล้องต้องคอบูมรถ
เอาคอบูมเลย
คล้องคอบูมขึ้นมาเลยนะ
คล้องมาเลยน่ะ
คล้องคอบูมนะ
เฮ้ย
คล้องข้างล่างเลยครับ
คอบูมเนี่ยข้างล่างเนี่ยตัวใหญ่เลย
เออ
นั่นน่ะ
นี่ เดี๋ยวคล้องสเตย์
คล้องเอาไปขึ้นออกโคนกระบอกนั่นแหละตรงนั้นแหละ นี่อย่างนี้น่ะ
อันนี้หนักประมาณ 30
เอาสอดเข้าไปอย่างนี้ในกระบอกอ่ะ
รถได้บอก
ประมาณ 3 ตันนะ3 ตันกับอีก300 กิโล
นั่นแหละไอ้อีกทางหนึ่งไปทางนี้
เค้ก033
นั่นแหละ แล้วเอามาใส่อันนี้
เจ้าคูโบต้าครับ
อย่างนั้นเลยเอามานี่เอามานี่เลย
นี่หน้าทิ่มเลย
มานี่
โอเคครับผมรอติดตามชม EP 2 นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ